ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลา ปิ้งปลา ปลาสดๆ โอ้ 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 สดหลายครับพี่น้อง สดหลายก็จนอันนั้น เอาไว้พี่ก่อน มันฮ้อนก็ได้ สดหลาย สดหลายครับ มันต้องแบบปิ้งแนวนั้น มันจามแนวนี้มันอันนั้นอยู่แล้วล่ะ จามท่านี่ฮะ มันเป็นแนวนี้อยู่แล้วล่ะ ปลาสดๆ เอาอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่สระหลาย ซิดเบ็ดเอาในหนองนี่แหละครับผม ลูกปลามันหลาย ตัวใหญ่ๆ มันก็ลงหนองหมดครับผม กลับมาเบิ่งปลาคือเก่าครับผม เฮาก็นั่นสุก สุกนั่นสุก มาเด้อ มาเด้อ กินปิ้งปลาเด้อ